ก่อนจะขายของเนี่ย มันก็ต้องแต่งร้านกันหน่อยนะ ยิ่งงานใหญ่ๆอย่างเนี้ย ลงทุนกันสุดๆ อยุธยามรดกโลก เขาเริ่มกันแล้วนะ ทางละออฟาร์มเนี่ยได้รับเกียรติจากเกษตรอำเภอ ให้เป็นตัวแทนของอำเภอมาขายนะครับ เราก็มีเมลอนมาขาย มีน้ำเมลอนปั่นด้วย มีมะนาวน้ำผึ้งนะครับ แล้วเจอกันที่บูธ B22 นะครับ B22 โซนเกษตรนะครับ อยู่ฝั่ง พระบรมรูปพระเจ้าอู่ทองนะครับ ฝั่งเนี้ย
นี่มีบอนสีเหมือนกัน
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบึงพระราม ลองเดินมาดูนะครับ มีอุโมงค์ไฟอยู่ปลายทางเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ต้องแต่งร้านให้มันดูสวยด้วยนะ การค้าการขาย การเรียกให้คนมอง จะทำยังไงก็ได้ ให้คนเขาหันมามองร้านเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ไหมคะ อ่ะก็
แสงก็ต้องครบครันนะ พยายามสุดๆแล้วล่ะ เพื่อจะเรียกให้ลูกค้าหันมามองร้านเราให้ได้ แต่ถ้าแปลกเกินไปเนี่ย มันก็ไม่มีใครสนเหมือนกันนะ งานเนี้ยมันต้องเข้ากับธีมเขาด้วย ธีมเขาสวยๆไทยๆ ก็ลองเอาของสวยๆไทยๆเนี่ยมาลองดู สวยหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าได้ทำให้มันเกิดขึ้น ทำแล้วเนี่ย คนเขาจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ขึ้นอยู่กับเขานะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา เราพอใจของเราอย่างเงี้ย ก็ทำไป แต่ว่าหลายๆร้านเขาก็ทำกันอยู่นะ ไม่ใช่เฉพาะร้านเราร้านเดียว ร้านข้างๆเนี่ยเป็นธีมจีนเลย เพราะมันใกล้ตรุษจีน ลองมาดูกลางคืนของเราดูนะ ว่ามันเป็นยังไง นี่แหละเมลอนละออฟาร์ม กลางคืนมันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะ ไฟกระพริบเยอะแยะไปหมด อย่างนี้น่ะ ที่งานมรดกโลก มาเจอกันได้นะครับ ที่บูธของเมลอนละออฟาร์ม
พวกไม้ดอก
เจอกันแล้ว เข้ามาทักทายกันด้วยนะ ละออฟาร์ม